สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจศรี คือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือลงมาเกี่ยวข้าวคือเก่าค่ะ มื้อนี้ตื่นแต่เช้ากว่าเก่าอีกพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เมื่อวานนี้พักผ่อนเหนื่อยตอนรอบแรกเหนื่อยแฮงค่ะ มื้อนี้ก็เลยตื่นเช้า ตอนนี้ประมาณตี 5 ครึ่งนะคะ แต่เริ่มแจ้งแล้วล่ะค่ะ มื้อนี้ก็ตื่นลงมาแต่เช้าค่ะ เพราะว่าตอนสวยๆ ย่านมันฮ้อนค่ะ ย่านความงามเปื่อยนะคะ นางก็เลยต้องตื่นแต่เช้าก่อนหมู่ทุกมื้อนะคะ วันนี้รวยนะคะ วันนี้รวยนะคะ ผู้ใดฝันดีคะ ใครได้ตัวเด็ดตัวแดงตัวดีนะคะ คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ส่วนนางศรีเหรอ โอ๊ย จะฝันอะไร ฝันว่าได้ตังค์ วันนี้นาง ถ้านางซื้อนางจะซื้อ 00 20 60 แล้วก็ 01 41 10 จบค่ะ ลองเบิ่งค่ะ มา มา มาเกี่ยวข้าวคือเก่าคือเดิม เกี่ยวผู้เดียวคือเก่าตอนเช้าพี่น้องเอ้ย เมื่อวานพ่อใหญ่รัฐลงมาตัดก็ได้อยู่สามไฮ่ค่ะ ก็เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ มื้อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยาวต่อทางนานางศรีลงเลยค่ะ นาน้องทรายลงเลยค่ะ มื้อนี้น้องทรายก็สิลงมาตัด ลงมาตัดนะคะ อีกไม่กี่วันถ้าได้ตัดมื้อนี้สองเครื่องกะ ถ้าเครื่องบ่สอนะคะ ก็อาจจะแล้ว ลงมาลุ่มแล้วกะเริ่มบางเลยล่ะ ข้าวกะเลย คือว่าในนางรู้สึกเมื่อยแฮงแฮง เมื่อยแท้เมื่อยว่า ก็จังซี่ล่ะค่ะ เฮ็ดเวลาเกี่ยวแล้วมันบ่หลายคน บ่มีผู้ปากผู้เว้านะ นั่นก็สิเมื่อยแหน่จักหน่อยค่ะ แต่ก็ดีนะคะ ยังได้เว้าจาจิโจ้ยนำพี่นำน้องนี่ล่ะค่ะ พอบ่เหงาปากปานใดเนาะ จังใดก็อย่าถิ่มอย่าปานางเด้อ นางก็เกี่ยวข้าวผู้เดียวนี่ บางแล้วค่ะ บางแล้ว ลงมาทำงุมนะบาง แต่ละความหนักเหรอคะ ความหนักยังคงเดิมนะคะ ข้าวมันเป็นหมากเป็นฮวงดี มันหนักในน้ำหนักดี นกก็หลายหลาย นกกระปีบกับจอกกระแจก หากินแต่ข้าว มันเกี่ยวอันเก่าอยู่ เพราะว่ามันคือบ่เข้าแท้ ทางป่งป่งป่งเลยค่ะ 6 โมงแล้วบ่จัก เช้านี้ มาลุ้นกันว่านางสีจะเสร็จไหมคะ ไฮ่นี้ เสร็จก่อนเขาลงมาตัดบ่คะ นี่ก็บ่ได้ไวปานนั้นดอก แล้วก็ตื่นเช้าเช้าๆ ลงมาแล้วนี่แหละก็คือบ่เฮ็ด ก่อนหมู่ก็เฮ็ดเอาหน้าซื่อๆ <laughs> เฮ็ดเอาหน้าซื่อๆ นี่แหละ แต่ว่าเฮ็ดยามเช้ามันพอเฮ็ด มันบ่ทันแดด หนักจริงๆ หนักจริงๆ เลย แต่ว่านานางทำไมไม่มีแมงมันคะ ไม่ได้เก็บแมงมันสักตัว ก็คือว่าแหละเนาะ ทางนี้ใส่ยาฆ่าหญ้าหลาย แมงมันก็เลยบ่มี เช้าๆ นี่ต้องสีไวๆ เนี่ยค่ะ แดดบ่ทันออกนะ ต้องสีไวๆ ไว้ก่อน แดดออกแล้วก็ซ่าเขาซ่าเขา มันบ่มีหญ้าก็เกี่ยวง่ายอยู่ค่ะ พี่น้องเอ้ย เขาก็สิพันเตี้ยนะคะ เวลาเกี่ยวก็พอปานกันกับดำค่ะ ก้ม โอ้ย ปวดกำมือ ก็หนักนะคะ ปวดจะกล้าม กล้ามจะปวด แต่ละมื้อ แต่ละมื้อก็ต้องเข้ามาเบิ่งนางศรีเกี่ยวข้าวเด้อค่ะ ช่วงนี้ก็เทศกาลเกี่ยวข้าว บ่ได้ไปเลาะไปไหล บ่ได้ไปเลาะไปแหละทางใด ให้มันแล้วนี่ค่ะ แล้วของตัวเองไคแน่ค่ะ ไปหาเลาะกินเฮือนหมู่บัดนี้ สำบาย ข้าวเจ้าของก็เอาไว้ขาย เออ สิขายซื้อปุ๋ยลงนาปีหน้า มีคนโก้ หากินแต่เฮือนหมู่ ข้าวอยู่เล้าแพงไว้ถ้าขาย สั่นดอกหว่า เห็นไหมคะ เห็นเด่นชัดอยู่นะคะ เสื้อสีส้มๆ วันนี้ขอให้ทุกท่านรวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันนะคะ ได้ยินดีปะคะ ได้ยินบ่ ได้ยินแล้วก็เกี่ยวต่อค่ะ สนับสนุนโดย เคียวเกี่ยวข้าวตรากระสือไม่มีไส้ เกี่ยวไวๆ ก็มือขาดปุ๊ด ใกล้จะครึ่งไฮ่แล้วนะคะ ยังเช้าอยู่เด้อ ยามเฮ็ดเวียกนี่ก็เหื่อนี่ก็จักมาแต่ไส แดดบ่ทันได้ออกก็เหื่อนี่หลายแท้ๆ ย่างใต้ออก อยู่ได้กับมื้อนั้นเนาะพี่น้องเอ้ย นางสีเกี่ยวข้าวผู้เดียว หลายคนละเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง แต่ว่ามื้อนี้คนสิหลายอยู่ดอก เขาก็ลงมาตัดละค่ะ ตอนนี้ยังไม่ตื่นค่ะ ส่วนนางสีนอนแต่หัวค่ำนะคะเมื่อวาน นางก็เลยลุกเช้า มื้อนี้นางขยันเป็นพิเศษ นางสิถืกหวย <laughs> หวยระวังชื่อเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ 00 20 60 นะคะ 10 01 41 แค่ไหนกัน ถืกบ่ถืกก็บ่ว่ากันค่ะ บอกแล้ว อย่าถามอีกนะว่านางสีได้หวยตัวไหน บอกไปเลยเด้อ ที่รอคอยก็มาถึงอีกแล้ว เพราะว่านาง มื้อนี้นางยังมีข้าวเย็นอยู่นะคะ เออ นางยังมีข้าวเย็น มื้อนั้นนางถืกหวย หวยฮานอย หวยเวียดนาม 30 บาทค่ะ เขายังบ่ทันได้จ่ายนาง นางก็มีข้าวเย็น นางก็บ่สนนะคะ นางก็ใส่ละบ่มื้อนี้ แต่เช้าขนาด เมื่อคืนวันฮาโลวีนเวิร์นก็บ่ได้ฮาโลวีนเวิร์นนำเขาละค่ะ เมื่อย เขาแต่งผีก็บ่ได้แต่งดอกค่ะ ปกติบ่แต่งก็คืออยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้แต่งผีนะคะ มีแต่อามาลาค่ะ เห็นแต่เจ๊อามาลาแต่งผีกลางวันไปหลอกคนนั้นหลอกคนนี้ หัวยายอันตกใจลูกสาว มาหลอกกลางเว็นแสกๆ ทำไปได้ ทางลุ่มมันบ่อยากมีคนก็ไม่ค่อยจะงามเท่าไหร่นะคะ โฆษณาอีกก่อนค่ะพี่น้องค่ะ โฆษณาเข้ารัวๆ เลย <laughs> พ่อใหญ่ก็ลงมาแล้ว ผมมื้อนี้วันพุธ วันพุธไม่ได้ไปตลาด วันพุธหยุดจ้า วันหยุดของคนขายตลาดก็คือแต่วันพุธพี่น้องเอ้ย นางสีเกี่ยวมาได้เคิ่งไฮ่นะคะ ความไวต่างกันกันสิซ้ำหาคนเกี่ยวนะคะ ไปลุกๆ ค่ะ ตะกี้ว่าเพิ่นอยากจ้างคนมาตัด แต่ช่วงนี้มันก็ของไผก็เกี่ยวของไผของมัน ก็เลยไม่มีคนมารับจ้างนะคะ ตอนเช้าๆ นี่ให้พ่อใหญ่ขันมัดตะเทิงผุนลงมาซะกัน ขึ้นไปกินข้าวรอบเช้า แล้วก็สิลงมามัดข้าวพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็อาจสิบ่แล้วก็ยังบ่หลายล่ะพี่น้องเอ้ย ตัดอีกมื้อนี้กับมื้ออื่น น่าจะเสร็จนะคะ มื้อนี้ก็มีแต่มายองกู้อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าคันเฮาได้ตัดนี่มันก็บ่ได้หลายมื้อหรอก เพราะทั้งลุ่มมันก็บ่ได้หลาย ไฮ่กระปิกกระป๊อก แต่สิได้มาเกี่ยวตัวข้าวเจ้าตัวมันล่มนี่แหละค่ะ นั่น เบิ่งแน่นี่ข้าวงานนี่ก็เหลืองแล้วนะคะ ลงมาเบิ่งมื้อนี้แฮงก็เหลือง เหลืองไวขนาดเลยของน้องสาวนี่ แต่ว่าก็บ่หลายไฮ่ 2 4 6 8 11 12 ไฮ่นะคะ มื้อนี้เพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าวอยู่ไสนาน้อยอีก แล้วก็สิงอมาเกี่ยวหนองวัด เพราะว่านาเพิ่นเฮ็ดนาสองท่ง เสร็จแล้วก็สิมายองยามข้าวงานต่อพี่น้องเอ๋ย เอาเป็นว่ารอบเช้านี่สิเก็บภาพบรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้อย่าลืมนะคะ อย่าลืมรวยนะคะ อย่าลืมถูกหวยรวยเบอร์นะคะ แต่ว่ามื้อนี้นางสีนี่คือมีความรู้สึกว่านางอยากถืกหวยนี่แหละค่ะ มื้อนี้นะ เพราะว่าขยันตื่นแต่เช้ากว่าเก่านะพี่น้องเอ๋ย ถ้าแต่เก่าคันตื่นมาแล้วรู้สึกว่าขยันขยันซะเหลือเกิน ถูกหวยนะคะ โอ้ บ่ถืกแนวใดก็แนวหนึ่งนี่แหละพี่น้องค่ะ จังใดก็ขอให้โชคๆ หมานๆ นะคะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าตอนสายๆ แล้วกันนะคะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เจสีในทุกๆ มื้อนะคะ ที่มาคอยมาเบิ่งมาชมนางเกี่ยวข้าวผู้เดียวแต่ละมื้อเนาะค่ะ ใจดีก็ ใจดีอีหลีได้เข้ามานั่งเบิ่งนี่ก็ถือว่าใจดีแฮงแหละค่ะ ซอยได้หลายอีหลีหลอนะคะ พี่น้องค่ะ ติดตามคลิปหน้าค่ะ